ปาร์ตี้นะเธอรีบมาเร็ว
ปาร์ตี้อยู่แถวไหนอ่ะ
จะเฉียมหาออกแล้วก็ไปเลย
โอเค
ฉันอยู่ปาร์ตี้อยู่เนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันตามไปนะ
โอเคฉันฉันไปทะเลก่อนนะ
ฮะ
อ๋อ เขาเขาบอกว่าต้องไปสแกนนิ้วก่อน
อ่ะโอเคงั้นฉันไปสแกนนิ้วที่ปาร์ตี้ก่อนนะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตามไปที่ปาร์ตี้นะ
ตอนนี้เธออยู่ทะเลหรืออยู่ปาร์ตี้
เร็วตัดกันไม่รอแล้วช้าแล้ว
ไม่รู้ ฉันเดินอยู่กับเธอเลยเนี่ยฉัน รอฉันด้วย
ไม่รอช้าจัง
จะฉันอยู่กับเธอเลยฉันอยู่ติดกับเธอเลยเนี่ย
ถ้างั้นเธอก็ไปพร้อมกับฉัน
แต่เธออยู่ที่ปาร์ตี้แล้วอ่ะ ฉัน ฉันไปพร้อมกับเธอได้ไงอ่ะ
ไปเช็คอินไปก่อนแล้วก็ออกมาให้ให้เขาปั๊มแบบนี้
ยืมพันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อะไรอ่ะก็ฉันช่วงนี้ฉันไม่มีเงินจริงๆก็ขอยืมหน่อยสิ
ฉันไม่มีเงินฉันไปซื้อพาสปอร์ต
เธอไปซื้ออะไรนะ
ฉันไปซื้อพาสปอร์ต
ฉันไปด้วยสิ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมไม่ให้ฉันไปล่ะ
ก็เธอหลอกด่าฉัน
ฉันหลอกด่าเธอเหรอ
ฉันหลอกด่าเธอตอนไหน
ฉันงงไปหมด